สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโปรดเกล้าแต่งตั้งพลเอกอภิรัชต์ คงสมพงษ์เป็นรองผอ.ทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศแต่งตั้งรองผู้อำนวยการทรัพย์สินพระมหากษัตริย์มีรายละเอียดระบุว่าพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่าบัดนี้ทรงพระราชดำริว่าสมควรแต่งตั้งพลเอกอภิรัชต์ คงสมพงษ์เป็นรองผู้อำนวยการทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เพื่อความเหมาะสมและเป็นประโยชน์ในการบริหารกิจการของสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 6 มาตรา 7 และมาตรา 8 แห่งพระราชบัญญัติจัดระเบียบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์พ.ศ. 2561 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งพลเอกอภิรัชต์ คงสมพงษ์เป็นรองผู้อำนวยการทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปประกาศณวันที่ 18 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 เป็นปีที่ 5 ในรัชกาลปัจจุบันขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ